目でちゃんと見届けるために。
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไทยรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทวีพิชัยชโย
ท้องร้องแบบนี้ต้องนี่ ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนานปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว ขอบคุณที่ไม่ดื่มไม่ขายแอลกอฮอล์ในที่สาธารณะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้มข่าวค่ำนะครับวันนี้พบกับคุณเฟิร์นสุชาดาและผมเอกเอกพรนะฮะ
ค่ะ
วันนี้วันหยุดชดเชยนะครับวันฉัตรมงคล
เอ่อ แต่ว่าพี่เอกหายไปหนึ่งสัปดาห์นะแฟนๆถามหากันนะคะ
ครับ โอ้ต้องขออภัยนะไปไปผ่าตัด
<laughs>
เกี่ยวกับข้อเท้ามานะฮะก็นะกลับมาทำหน้าที่แล้วนะครับ
เออ ตอนนี้สุขภาพเริ่มดีขึ้นแล้ว
เริ่มดีขึ้นแล้วฮะ
ส่วนพี่ประวันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับมาทำหน้าที่ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการเดินทาง
ตรงนี้ ใช่ครับ
ค่ะ
แม้ว่าวันนี้วันหยุดนะแต่ว่าความร้อนแรงของเรื่องการเมืองเนี่ยก็ยังต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
โอ้โหเดือดมากเลยเรื่องแบงค์ชาติกับรัฐบาลเนี่ย
อืม จริงๆเป็นควันหลงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วตั้งแต่ที่คุณแพทองธารเนี่ย
ค่ะ
กล่าวปาฐกถาที่พรรคเพื่อไทย บอกว่าความอิสระของแบงก์ชาติเนี่ยมันเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ
อืม
โอ้โหเรียกได้ว่าเรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก
คือทำให้ดีกรีการเมืองร้อนแรงมาก แล้วโอ้โหเสียงวิพากษ์วิจารณ์ บางคนก็มองขนาดที่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยกำลังทำให้